ฝันว่าได้เงินฝันว่าเห็นเงินฝันเห็นเงินฝันว่าเก็บเงินได้เยอะมากทำนายฝันเก็บเงินได้ใครที่กำลังว่ามีคนให้เงินฝันว่าได้เงินฝันเห็นเงินหรือว่ามีคนเอาเงินมาให้แสดงว่าเป็นฝันที่ดีมากเพราะคุณมีคนจะมีโชคทั้งด้านการงานและด้านความรักหรือได้ลาภแต่ระวังจะถูกหักหลังหรือถูกโกงยิ่งใครมีลูกนี้ก็ต้องระวังถูกโกงหรือถูกยักยอกเงินได้ทั้งนี้อาจจะต้องเดือดเนื้อร้อนตัวร้อนใจจากครอบครัวหรือต้องมีเรื่องหนี้สินให้ปวดหัวฝันว่าได้เงินฝันว่าเห็นเงินเลขเด็ดหนึ่งเก้าสามศูนย์แปดหกเก้าสี่ศูนย์เจ็ดห้าห้าสองแปดหนึ่งศูนย์ห้า ฝันว่าได้ทองคนที่ฝันว่าตัวเองได้เงินได้ทองและได้จับเงินจับทองด้วยสำหรับคนมีคู่แสดงว่าคุณกำลังจะมีลูกเร็วๆนี้ใครที่กำลังลุ้นอยู่จะได้สมหวังสักทีหากคุณเป็นคนที่ชอบเล่นพนันเสี่ยงโชคอาจจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์เสียเงินเสียพนันได้ช่วงนี้ให้เว้นไปก่อนจึงจะดีฝันว่าได้เงินได้ทองเลขเด็ดหนึ่งแปดสองแปดแปดหนึ่งแปดห้าหกสอง ฝันว่าได้เงินฝันว่าได้รับเงินจากผู้ใหญ่ฝันเห็นเงินผู้ที่ฝันว่าตนเองจะได้รับเงินจากผู้ใหญ่ขอทำนายว่าคุณจะมีโชคเรื่องของการเงินการงานเพราะจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือหนุนหลังอย่างดีเผลออาจได้เลื่อนตำแหน่งด้วยหากธุรกิจของคุณที่ทำอยู่กำลังติดขัดปัญหาบางอย่างตอนนี้ปัญหากำลังถูกแก้ไขสามารถเดินหน้าไปได้แต่อาจจะมีคนคิดจะเลียนแบบงานของคุณด้านความรักคนโสดมีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจแต่คนมีคู่ควรระวังพฤติกรรมตัวเองให้ดีอย่าเผลอไปเล่นหูเล่นตากับใครเขาละเพราะเดี๋ยวจะถอนตัวถอนใจลำบากจนอาจทำให้รักล่มได้ฝันว่าได้รับเงินจากผู้ใหญ่เลขเด็ดศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก ฝันเห็นพ่อให้เงินฝันเห็นเงินฝันเห็นพ่อให้เงินกับตนเองนั้นหมายถึงในช่วงนี้คุณจะได้รับโชคดีจากทุกหนทุกแห่งคุณจะรู้สึกว่าสภาพจิตใจของคุณที่ค่อนข้างไงช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นกำลังจะเริ่มดีขึ้นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่าไร้จุดหมายปลายทางหรือหาทางออกชีวิตไม่ได้จะเริ่มดีขึ้นคุณจะเริ่มมองเห็นทุกอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นหมายถึงคุณจะมีความสุขขึ้นนั่นเองและโดยเฉพาะช่วงนี้วงเรื่องความรักและการเสี่ยงโชคจะเด่นมากฝันเห็นพ่อให้เงินเลขเด็ดศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สาม สี่ แปด เก้า ฝันว่าได้รับเงินจากคนรู้จักฝันเห็นเงินแบงค์พันฝันเห็นเงินคนที่ฝันว่ามีคนรู้จักให้เงินขอทำนายว่าช่วงนี้คุณกำลังมีคนที่จะได้รับโชคสำหรับใครที่ลูกหนีหนี้หายไปอาจได้รับเงินคืนแบบไม่คาดฝันได้แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรจึงจะเก็บได้หมดใครคิดจะกู้ยืมเงื่อนไขระวังเรื่องของสัญญาให้ดีเพราะจะเกิดปัญหาระยะยาวได้ด้านความรักของคนที่คู่ช่วงนี้ก็จะมีแต่ปัญหาเรื่องของมือที่สามส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆจนกลายเป็นรักซ้อนได้ฝันว่าได้รับเงินจากคนรู้จักฝันเห็นเงินแบงค์พันเลขเด็ด หนึ่งศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด แปด ฝันว่าได้เงินฝันว่าได้รับถุงเงินฝันเห็นเงินหากคนฝันเป็นหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ฝันว่าตัวเองกำลังจับถุงเงินหรือได้รับถุงเงินแสดงว่าคุณจะได้ลูกชายและเป็นคนที่มีวาสนาดีด้วยหากคนฝันยังโสดอยู่ยินดีด้วยคุณกำลังจะพบเนื้อคู่ที่มีฐานะดีมั่นคงถ้าคุณเจอคนที่ถูกใจแล้วมีลักษณะแบบนี้ใช่เลยฝันว่าได้รับถุงเงินเลขเด็ด สอง สาม สอง เก้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง ศูนย์ ห้า เก้า ฝันว่าได้รับเงินเหรียญฝันเห็นเหรียญฝันว่าเก็บเงินได้เยอะมากสำหรับคนที่ฝันว่าตัวเองได้รับเงินเหรียญเศษเหรียญเศษสตางค์ไม่ว่าจะหญิงหรือชายขอทำนายว่าในช่วงนี้คุณมีคนที่จะได้รับเคราะห์ร้ายหรืออาจมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจหรืออาจต้องเสียเงินมากมายไปกับการรักษาอาการเจ็บป่วยได้ฝันว่าได้รับเงินเหรียญฝันเห็นเหรียญเลขเด็ด ห้า ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด ห้า สี่ หก สาม หก ศูนย์ แปด ฝันว่าแม่ให้เงินฝันเห็นเงินฝันว่าแม่ให้เงินได้รับเงินจากแม่แสดงว่าเร็วๆนี้คุณจะได้ลาภลอยจากเพศตรงข้ามทำให้มีเงินเข้ามาเยอะแต่มีเท่าไหร่ก็ใช้จนหมดไม่เหลือเก็บหากคิดจะลงทุนให้พักไว้ก่อนอย่าทำอะไรเพิ่มด้านความรักคนโสดมีเกณฑ์จะได้เพื่อนมาเป็นแฟนส่วนคนมีคู่ให้ระวังความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสนิทกับแฟนของคุณให้ดีช่วงนี้ก็ระวังคำพูดหน่อยเพราะมีคนพร้อมที่จะใส่ร้ายคุณอย่างเต็มที่ฝันว่าแม่ให้เงินเลขเด็ด สอง หนึ่ง สาม หก สี่ เก้า หก สอง สี่ หก หก ฝันว่าพ่อให้เงินฝันว่าได้เงินจากพ่อฝันว่าพ่อให้เงินได้รับเงินจากพ่อแสดงว่าระยะนี้คุณกำลังมีเรื่องกลุ้มใจให้คิดไม่ตกแต่ไม่ต้องกลัวหากเราทำดีผลดีจะกลับมาหาในเร็วๆนี้ส่วนใครที่คิดร้ายกับคุณเดี๋ยวก็จะปรากฏให้เห็นเองด้านความรักคนโสดอาจได้แฟนมาเป็นคนรู้ใจเผลอๆอยู่ๆได้แต่งงานฟ้าแลบแซงหน้าคู่อื่นๆไปเลยส่วนคนมีคู่มีเรื่องให้ทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงด้านการงานจะเป็นที่ยอมรับกับคนรอบข้างด้านการเงินให้ระวังเรื่องที่ต้องเสียเงินจากเพศตรงข้ามเพราะความใจอ่อนหากคิดจะทำธุรกิจจังหวะนี้กำลังดีเลยฝันว่าพ่อให้เงินฝันว่าได้เงินจากพ่อเลขเด็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หก หก เจ็ด สาม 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 แปด ฝันว่าเจ้านายให้เงินทำนายว่าจะมีเรื่องให้นึกถึงวันเก่าๆหรือมีเรื่องของคนในครอบครัวคอยกวนใจแถมยังจะเจอปัญหาในเรื่องของการงานจนหาทางออกไม่ได้ระวังคนรอบข้างมายืมบัตรเครดิตของคุณไปรูดจะปฏิเทก็ไม่ได้ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ดีไปหมดถ้าคิดจะเสี่ยงโชคให้ลองเสี่ยงที่ใหม่ๆดูสิด้านความรักคนโสดช่วงนี้ยังไม่มีคนที่ถูกใจพอชอบใครก็มีเจ้าของกันหมดให้รอไปก่อนคนมีคู่อาจมีอาการแอบงอนกันบ้างแต่เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองฝันว่าเจ้านายให้เงินเลขเด็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า หนึ่ง สาม สอง ห้า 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 ฝันว่าได้จับเงินฝันว่าเสียเงินฝันว่าได้จับเงินแล้วได้นับเงินจำนวนเยอะมากๆแสดงว่าในระยะเวลาใกล้ๆนี้คุณอาจได้เดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนอาจมีคนที่คอยยุยงสร้างเรื่องให้เจ้านายเข้าใจผิดแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองจะได้รับเงินจากการติดต่อสื่อสารจากต่างชาติแต่ถ้ามีธุรกิจกับต่างชาติกลับไม่เป็นผลดีมากนักในเรื่องของการสื่อสารระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยให้ดีฝันว่าได้จับเงินคนมีคู่อาจมีเรื่องให้เหินห่างกันเพราะการเดินทางคนโสดที่มีคนถูกตาต้องใจแล้วอาจได้เริ่มต้นปลูกต้นรักกันฝันว่าได้จับเงินเลขเด็ด สี่ สอง แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด หก ฝันว่าเก็บเงินได้ใครที่กำลังฝันว่าเก็บเงินได้อยู่นั้นช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเรื่องของคนรักธุรกิจการเงินและการงานระวังลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้อาจจะต้องเสียเงินเพราะคนอื่นทำธุรกิจก็ให้ระวังจะถูกคดโกงต้องเดินทางบ่อยจนแทบไม่ได้พักส่วนคนที่ชอบมีกิ๊กคนซ้อนคบทีละหลายคนงานเข้าคุณแน่แน่หากเคยทะเลาะกับแฟนหรือเลิกรากันไปแล้วจะได้กลับมาคืนดีกันและรักกันมากว่าเดิมเสียอีกฝันว่าเก็บเงินได้เลขเด็ด เจ็ด ห้า เก้า หก สี่ ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า ฝันว่ามีคนส่งเงินให้คุณกำลังมีโชคด้านการงานโดยเฉพาะเกี่ยวกับการค้าขายกับต่างชาติต่างภาษาแต่การเงินของคุณอาจเกิดชักหน้าไม่ถึงหลังพยายามหาเงินสำรองไว้ละและโชคจากคนรักแถมยังมีคนคอยเอาใจจนใครใครต่างพากันอิจฉาด้วยให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้ดีไปไหนมาไหนอย่าประมาทพูดอะไรก็ควรคิดสักนิดจะได้ไม่เกิดปัญหากับคนในบ้านฝันว่ามีคนส่งเงินให้เลขเด็ด สาม แปด ห้า เก้า สอง ห้า ห้า เจ็ด สาม สี่ แปด ศูนย์ สอง ฝันว่าพระให้เงินคนที่ฝันว่าพระให้เงินนั้นจะได้รับลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ และได้ลาภลอยจากเสน่หานอกจากนี้ยังมีโอกาสได้พบปะผู้คนมากมาย มากหน้าหลายตาแต่คุณอาจต้องควบคุมสติและอารมณ์ให้ดี เพราะว่าอาจนำไปสู่การขัดแย้งหรือความไม่พึงพอใจในสถานการณ์ที่กำลังจะพบเจอ หรือผู้คนก็ตามฝันว่าพระให้เงินเลขเด็ด หนึ่ง สาม หก เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ฝันว่าเงินหายฝันว่าเสียเงินฝันเห็นเงินฝันว่าได้เงินฝันว่าพ่อให้เงินฝันว่าเก็บคุณควรหาเวลาไปทำบุญตักบาตรเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตบ้างเพราะช่วงนี้ดวงของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำอะไรก็มักจะติดขัดไม่ค่อยราบในเรื่องของความรักใครที่มีคู่อยู่แล้วไม่คุณก็คุณรักจะมีเรื่องที่ปิดบังกันอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่กล้าพูดออกไปเพราะกลัวอีกฝ่ายจะไม่พอใจนั่นเองส่วนใครที่ยังโสดอยู่อาจจะต้องเผื่อเผื่อใจไว้บ้างและดูให้ดีก่อนว่าเขาเข้ามาด้วยความจริงใจหรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กันแน่ด้านการทำงานคนอาจจะได้รับความเดือดเข้ามาให้แก้ไขปัญหาซึ่งเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่คุณต้องมารับผิดชอบแทนนอกจากนี้คุณไม่ควรที่จะไปค้ำประกันการกู้ยืมเงินให้ใครไม่อย่างนั้นคุณอาจกลายเป็นหนี้แทนเขาได้เช่นกันฝันว่าเงินหายเลขเด็ด แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง ฝันว่าเงินทองหายช่วงนี้จิตใจของคุณค่อยข้างหดหู่พอสมควร เพราะส่วนใหญ่แล้วมักจะได้รับเรื่องราวที่ทำให้ทุกข์ใจตลอดเวลา ยังไงก็หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะจิตใจของคุณจะได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่าเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะ เป็นช่วงที่คนใหม่ๆเข้ามาจีบเยอะมากแถมคนที่จะเข้ามาเร็วๆนี้เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณอีกด้วยนะ ยังไงก็ขอให้คุณวางตัวดีๆเข้าไว้ละกันส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วคุณอาจจะต้องสังเกตพฤติกรรมแฟนตัวเองและคนรอบข้างไว้บ้าง เพราะเขาเหล่านี้อาจจะแอบคบกัน หรือมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยก็ได้ขางครั้งการทำงานร่วมกับคนอื่นๆเราจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์และมีสติในการทำงานให้มาก ไม่อย่างนั้นจะเกิดความขัดแย้งได้ง่าย หรือหากใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่อาจจะต้องวางแผนให้ดี เพราะโอกาสดีๆกำลังรอคุณอยู่ฝันว่าเงินทองหายเลขเด็ด สี่ ห้า หก สอง สอง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ฝันว่าเงินหายจากกระเป๋าฝันเห็นเงินฝันว่าได้เงินฝันว่าพ่อให้เงินฝันว่าเก็บเงินได้เยอะมากคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับคนต่างชาติหรือต่างภาษามากขึ้นนอกจากนี้คุณอาจจะได้รับโชคลาภจากพวกเขาด้วยแต่ดูเหมือนว่าสุขภาพร่างกายของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บปวดได้ง่ายในช่วงนี้ ในด้านของความรักใครที่ยังโสดอยู่มีคนที่จะได้ออกไปพบปะกับโลกภายนอกมากยิ่งขึ้นและสิ่งนี้เองที่จะทำให้คุณได้เจอกับคนที่ถูกใจและต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้คบกันสูงด้วยนะเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะหากใครที่กำลังเบื่อเบื่องานแน่นอนว่าคุณอยากจะลองมองหางานใหม่ที่แปลกไปจากเดิมซึ่งอาจจะเป็นงานที่คุณยังไม่เคยทำมาก่อนก็ได้ทางด้านการเงินกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีการจับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือมากขึ้นไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงฝันว่าเงินหายจากกระเป๋าเลขเด็ด สาม แปด เก้า ห้า หก เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สอง ฝันว่ากระเป๋าเงินหายแต่ได้คืนคุณอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวให้มากเป็นพิเศษมีเกณฑ์ที่เขาจะเจ็บป่วยขึ้นมาแบบกระทันหันได้ที่สำคัญคุณอาจจะต้องระมัดระวังคนรอบข้างไว้ด้วยไม่อย่างนั้นอาจจะถูกเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัวซึ่งคนคนนี้อาจเป็นคนสนิทที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนก็เป็นได้ด้านความรักใครที่ยังโสดอยู่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นหรือบางคนก็อาจจะมีคนรอบข้างคอยแนะนำคนดีๆเข้ามาให้ได้รู้จักยังไงก็ขอให้คุณค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะไม่ต้องรีบแล้วสักวันคุณจะได้พบเจอรักแท้อย่างแน่นอนช่วงนี้การเงินค่อนข้างน่าเป็นห่วงรายจ่ายมากกว่ารายจับทำให้หมุนเงินแทบไม่ทันหากใครที่กำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาขอร่วมลงทุนด้วยคุณอาจจะต้องปฏิเสธไปก่อนเพราะช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนทำธุรกิจกับใครนั่นเองฝันว่ากระเป๋าเงินหายแต่ได้คืนเลขเด็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ฝันว่าเงินหายแต่ได้คืนฝันว่าได้เงินฝันว่าพ่อให้เงินฝันว่าเก็บเงินได้เยอะมากคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์อยู่บ้างแต่การไปครั้งนี้อาจจะทำให้คุณได้เจอกับปัญหาที่ทำให้รู้สึกทุกข์ใจและกังวลใจเอาเป็นว่าไม่ต้องไปใส่ใจนะหาความสุขให้ตัวเองจะดีกว่าใครที่ยังโสดอยู่คุณจะได้พบรักกับคนหน้าตาดีแลมีเสน่ห์มากๆแถมคนคนนี้ดูเหมือนจะมีใจให้คุณอีกด้วยนะทำเอาใครเห็นเป็นต้องอิจฉากันเลยทีเดียวส่วนใครคบกันมานานแสนนานโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานกันกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะในด้านการทำงานหากคุณกำลังเบื่อจากงานที่ทำอยู่และกำลังมองหางานใหม่อยู่ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานในช่วงนี้จะดีที่สุดอดทนรออีกนิดแล้วโอกาสดีๆจะมาถึงมือคุณอย่างแน่นอนในด้านการเงินมีความมั่นคงมากขึ้นคุณจะมีรายได้พิเศษเข้ามาเพิ่มส่งผลทำให้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไปจากเดิมฝันว่าเงินหายแต่ได้คืนเลขเด็ด สี่ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สาม แปด เจ็ด สาม แปด สาม
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ